ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมีเว็บไซต์มาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะคะสำหรับแพลตฟอร์มที่ต้องการยอดเอ่อ ยอดแชร์ที่เพิ่มขึ้นนะคะ เราอยู่ในแพลตฟอร์มของ TikTok นะคะ เราจะมาดูวิธีการทำกันค่ะว่าอาจจะสามารถทำอย่างไรได้บ้างนะคะ อย่างแรกเลยเพื่อนๆนะคะ มี โพสต์ TikTok สักหนึ่งโพสต์ก่อนนะคะ แล้วก็สังเกตได้ว่าตอนนี้ตอนนี้ยอดแชร์เรายังอยู่ที่หลักสิบอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ยอดแชร์หลักสิบของเราเนี่ยกลายเป็นหลักร้อยกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เข้ามาที่แพลตฟอร์ม Google นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยใช้เว็บไซต์นี้ได้เลยค่ะ ชื่อเว็บไซต์ว่า Spesmm นั่นเองค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอเว็บไซต์เว็บแรกเลยค่ะ จากนั้นเนี่ยก็กดเข้าไปได้เลย เมื่อเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าต่างของผู้ที่ มีการใช้งานเข้ามาแล้วนะคะ แต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยผ่านการใช้งานเข้ามาก่อนนะคะ แนะนำ ให้เป็นหน้าต่างแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เลือกที่แถบสีเขียวได้เลยค่ะ จากนั้นเนี่ยก็ให้เข้ามาที่กรอกข้อมูล ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติได้เลยนะคะ แล้วกดสมัครใช้งานแถบสีม่วงได้เลย หรือใครนะคะที่มีการลงทะเบียนด้วย Google นะคะ ให้ จิ้มทางนี้ได้เลยค่ะสำหรับคนที่มีบัญชีอยู่แล้วนะคะ ให้ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะคะ เมื่อมีการลงชื่อเข้าใช้งานมา ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เลย เมื่อเข้ามานะคะ ให้กดคำสั่งซื้อใหม่ได้เลยนะคะ พอกดแล้วนะคะ ก็จะมีแพลตฟอร์มด้านบนนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ วันนี้เราก็จะเป็นแพลตฟอร์มของ TikTok นะคะ ก็เลือก TikTok ได้เลยค่ะ แล้วก็มาที่หมวดหมู่นะคะ หมวดหมู่ของเราวันนี้นะคะ จะเป็นการเพิ่มยอดแชร์นั่นเองค่ะ เราก็กดได้เลยค่ะ TikTok แชร์ อันนี้ก็ใช้ได้เลย จากนั้นเนี่ยก็มาที่บริการนะคะ เมื่อมาบริการก็จะมีหลากหลายเลย แต่นี้ก็จะมีสองบริการ เราจะลองใช้บริการอันแรกกันดูนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีคำอธิบายด้านล่าง ให้เพื่อนๆเนี่ยอ่านทำความเข้าใจก่อนแล้วค่อยทำการสั่งซื้อได้เลยนะคะ จากนั้นก็มาที่ช่องลิงก์ได้เลยค่ะ เมื่อมาที่ช่องลิงก์ให้กลับไปที่โพสต์ของเราได้เลยค่ะ แล้วก็คัดลอกมาให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อคัดลอกมาแล้วก็นำมาวางได้เลยค่ะ พอวางเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะทำเออเราก็มาลงที่ช่องจำนวนกันค่ะ จำนวนที่เราเพิ่มนะคะ ต้องการหนึ่งร้อยนะคะ ก็ใส่เข้าไปได้เลย จากนั้นเนี่ยก็จะมีเวลาเฉลี่ย แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ จากนั้นก็กดแถบสีม่วงแล้วกดส่งได้เลยค่ะ เมื่อส่งเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีแถบสีเขียวขึ้นนะคะ ทางเว็บไซต์ก็ได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนั่นเอง จากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาเช็คได้ที่ประวัติคำสั่งซื้อได้เลยนะคะ พอเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีเลขออเดอร์อยู่ทางด้านนี้ค่ะ แล้วก็จะมีสถานะบ่งบอกว่าตอนนี้กำลังดำเนินการให้กับเพื่อนๆอยู่นั่นเอง หลังจากที่เรารอดำเนินการนะคะ เราลองไปดูหัวข้ออื่นในของเว็บไซต์กันดีกว่าค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ การเติมเงินนะคะ การเติมเงินของช่องทางนี้นะคะ ก็สะดวกมากๆเลย โดยมีสองช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกนะคะก็คือพร้อมเพย์ คิว อาร์ Code นะคะ เพื่อสามารถที่จะใช้คีย์ลัดตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะกรอกยอดตรงนี้ก็ได้ค่ะ เช่นกรอกสิบบาท แล้วก็สามารถ กดจ่าย แล้วก็จะมี คิว อาร์ Code เด้งขึ้นมาแบบนี้ได้เลย หรือเพื่อนที่จะหรือเพื่อนๆนะคะ จะจะบันทึกรูปภาพไปก็ได้เช่นกันค่ะ อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็คือช่องทาง Wallet ค่ะ อันนี้ก็มีหน้าตาที่คล้าย คิว อาร์ Code เลย เพื่อนๆสามารถที่จะกรอกได้เช่นกันค่ะ แต่ว่าจะมีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมตรงนี้ แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถกดจ่ายได้เลยนะคะส่วนช่องทางนี้ก็เป็นช่องทางที่ ครอบคลุมการใช้งานของเพื่อนทุกคนเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยให้เพื่อนมาที่แนะนำเพื่อนนะคะ ตรงหัวข้อแนะนำเพื่อนนี้ก็เพื่อนๆสามารถที่จะคัดลอกลิงก์นะคะนำไปให้คนที่รู้จักหรือว่าท่านอื่นๆเนี่ยสามารถมาใช้งานร่วมกับท่านเพื่อนได้เลยนะคะ โดยได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อมีการสมัครเข้ามาใช้งานนั่นเอง แล้วก็อีกที่สำคัญนะคะ เป็นสิทธิพิเศษเลยสำหรับท่านที่เข้ามาใช้งานนะคะ ก็จะมีหัวข้อรับของรางวัลนั่นเองค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะนำลิงก์ของ TikTok ตัวเองนะคะ มาใส่ในทางนี้ได้ แล้วก็จะได้รับยอดวิว TikTok เลยนะคะ ห้าสิบ ห้าสิบ วิวเลย ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางเว็บไซต์นะคะ มอบให้กับเพื่อนๆนั่นเองค่ะ หลังจากนี้นะคะ เรามาดูออเดอร์กันดีกว่าค่ะว่า ออเดอร์ที่เราทำการ สั่งซื้อไปเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลอง refresh กันอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ เมื่อ refresh ไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะคะ ยอดแชร์ที่เมื่อสักครู่นะคะ อยู่ที่หลักสิบค่ะ ตอนนี้ขึ้นมาเป็นหลักร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์นี้ค่ะ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็มาลองเยี่ยมชมลองเล่นลองดูกันก่อนได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็ทางเราก็มีข้อมูลเกี่ยวกับการเพิ่มยอดแชร์ให้เพื่อนเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าวันนี้ถ้าพูดเร็ว หรือพูดผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ